เคยไหม ขับรถอยู่ดีๆ แล้วเห็นน้ำอยู่บนถนนข้างหน้า แต่พอขับเข้าไปใกล้กลับไม่มีน้ำเลยสักหยด นั่นคือหนึ่งในภาพลวงตาธรรมชาติที่พบได้บ่อยมากที่สุด แต่คุณรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร เจ้าน้ำลวงตานี้มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า Inferior Mirage มันเกิดจากแสงที่เดินทางผ่านอากาศร้อนใกล้พื้นถนนทำให้แสงหักเห คล้ายกระจก และสะท้อนภาพท้องฟ้าจนเราเห็นเหมือนแอ่งน้ำที่ไม่มีอยู่จริง เพราะถนนดูดความร้อนได้ดีมาก ยิ่งถ้าเป็นยางมะตอยสีดำ อุณหภูมิใกล้พื้นจะร้อนกว่าชั้นบนอย่างเห็นได้ชัด แสงที่วิ่งผ่านอากาศร้อนจะโค้งขึ้น ทำให้ภาพที่เราเห็นดูเหมือนเงาสะท้อนของท้องฟ้าอยู่ใต้วัตถุจริง Inferior ต่างจากฟาตามอร์กานาที่เกิดจากชั้นอากาศเย็นด้านล่าง บิดเบือนภาพด้านบนแทน Inferior Mirage ไม่ได้เกิดแค่บนถนน แต่ยังเกิดที่ทะเลทรายหรือพื้นทรายร้อน หลายคนเคยเห็นโอเอซิสปลอมในหนังหรือเกมใช่ไหม นั่นก็เป็น Inferior Mirage เหมือนกัน สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็น ธรรมชาติเก่งกว่าที่เราคิด ภาพลวงเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้ง สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่ความจริง แล้วคุณล่ะ เคยเจอ Inferior Mirage ที่ไหน แชร์ประสบการณ์ไว้ในคอมเมนต์เลย